ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามชิง International Mini Circuit นะครับ ข้างหลังนะครับก็อยู่ที่สัตหีบนะครับ เรามาดูกันว่าที่นี่เนี่ยคืออะไรมีอะไรให้ทำบ้างฮะ เดี๋ยวเรามีพี่ท่านหนึ่งในวงการเราพาชมกันครับ แวบมานี่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองเลยครับลูกพี่
ครับผมสัวไทยแช่มซับครับบอลหนองตูมครับผม
ครับ อ่าก็เป็นยังไงครับที่นี่อย่างที่บอก เอาที่คอร์สสนามตัวนี้ก่อนเป็นไงบ้าง
ก็ที่นี่ของสนามเราก็จะเป็นสนามเอ่อ East Mini Circuit นะครับ เป็นสนามเอ่อไว้ฝึกสำหรับเด็กตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไป
อ่า
สี่ขวบไปถึงประมาณสิบขวบสิบสองขวบประมาณนี้ครับ
ครับ อืม
ถ้าเกินแต่ว่าเกินกว่านี้ก็มามาใช้บริการกันได้ เราเราไม่ได้จำกัดอายุแต่ว่าเด็กเริ่มต้นก็จะมาแล้วที่เคยมาที่เนี่ยอายุน้อยสุดคือสี่ขวบ
อ่าฮะ สี่ขวบ
ใช่แต่ว่าเด็กถ้าอยากให้มาคืออยากให้มีพื้นฐานในเรื่องของการทรงตัวได้ก่อนปั่นจักรยานได้แล้วเนี่ยคือมันก็จะง่ายในการ
อ่า เพราะว่าจริงๆเรามีตั้งแต่สไตเดอร์เลย
ใช่ครับมีตั้งแต่ขาไถเลยครับ
อ่ามีตั้งแต่ ขาไถเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
Racing School ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มมาที่สี่ขวบ
ถูกต้องครับ
ในระดับอินเตอร์
ใช่ครับ
ครับใน
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ทุกวันนี้คือเอ่อผู้ปกครองหรือว่าหรือว่าใครก็แล้วแต่เขาเริ่มเขาเริ่มส่งเสริมเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะเพราะว่ามันมันมีตัวอย่างให้เห็นปุ๊บเฮ้ยอ๋อเด็ก
ครับ อ่า
อายุประมาณนี้เล่นได้แล้วเหรอนะมันเข้าถึงผู้ปกครองได้ไม่เหมือนยุคสมัยผมผมเนี่ยค่อนข้างจะแอนตี้นิดนึงเฮ้ยพอมันเป็นเรื่องของการแข่งรถปุ๊บเฮ้ยมันจะไปพาไปในแนวทางแว้นหรือเปล่า
อ่า อ่า คือมันสามารถที่จะเป็น hobby ไปจนถึงวันหนึ่งถ้าถ้าเขาชอบจะเป็นอาชีพจริงๆก็ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับเพราะอย่างผมเองผมเริ่มตอนอายุสิบสี่ก็ยังถือว่าณตอนนั้นถือว่าเด็กมากนะถือว่าถือว่าเด็ก
ครับ ในยุคนั้นเนาะ
บอกว่าเฮ้ยเด็กใช่อายุสิบสี่เองนะตัวเล็กนิดเดียวทุกวันนี้สิบสี่นี่โอ้โหสิบสี่เลยเหรออ้าวไม่ทัน
ในยุคนั้นอืม ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วถ้าจะไปอินเตอร์ไม่ทันแล้ว
ใช่ ใช่ครับถือว่าถือว่าแบบเฮ้ยมันมันเริ่มช้า
ครับอืม อืม
สิบสี่เริ่มช้าตอนนี้มาตั้งแต่สี่ขวบห้าขวบมาที่นี่ได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ให้เอ่อแบบสร้างพื้นฐานตั้งแต่เด็กเลย
มาที่นี่ได้เลย ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้มันมันมันมีเขาเรียกอะไรเด็กที่เริ่มจากรถในสนามเนี่ยเขาจะออกแว้นจะน้อยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยชอบแล้วจะไม่จะไม่แบบว่าเฮ้ยไม่เอารถแว้นแต่อีกอย่างหนึ่ง
การปลูกฝังมันจะไม่เหมือนกัน
ฝั่งจะไม่เหมือนกันใช่ครับ
mindset ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับ
แล้วนอกจากคอร์สตัวนี้นะครับเรามีอะไรให้เรียนให้เล่นบ้างครับ
คือที่เนี่ยของเราเราจะมีตั้งแต่อ่าพูดถึงตั้งแต่รถรถอ่าห้าสิบซี
ครับ
อ่าแล้วก็มีโกคาร์ทไฟฟ้า
ครับ
มีสามล้อ drift แล้วก็มีรถในส่วนของอ่าร้อยยี่สิบห้าซีซี
อ่ะ ไป พาดูเลยดีกว่า
พาดูอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าโกคาร์ทก่อน
พาดูเลยดีกว่า โกคาร์ทก่อนก็โกคาร์ทตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าด้วยเนาะ
ก็จะเป็น ใช่ครับก็จะเป็นโกคาร์ทไฟฟ้าครับ
อ่าของดีเลยเนี่ยนายบอทโอ้โห
ใช่ครับ ก็จะเป็นสำหรับเด็กๆ
ครับ
แต่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ฮะที่ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ อืม
แล้วก็มาที่ตัว
อันนี้ก็คือสามารถมาเช่าเช่าขับได้
ต่อไป มาเช่ามามาใช้บริการได้เลยครับเราจะค่าบริการสิบนาทีสามร้อยบาท
มีบริการ ใครก็มาได้
มาได้ครับผม
ครับผม
ที่ลงไปนั่งบนรถได้
อ่า ถ้าถ้าตูดคุณลงได้อ่ะไปเลยอืม
อ่าถูกต้องครับใช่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 ครับ
สิบนาทีสามร้อยบาทนะครับ
เพราะเหมือนสิบนาทีเหมือนเหมือนเหมือนจะเอ้ยทำไมแป๊บเดียวแต่พอลงไปขี่ปุ๊บนะ
นานนะ
มีผู้ปกครองมาปุ๊บนะโอ้โหสิบนาที
ห้านาทีหอบแล้ว
พอลงไปปุ๊บเนี่ยพอพอลงไปปุ๊บเนี่ยเห็นลูกขี่ปุ๊บเนี่ยผ่านไปห้าทีเขาถามยังไม่หมดเวลาเหรอ
ครับ เออ
ใช่เขาบอกยังไม่หมดเวลาเหรอที่เออบอกยังยังเหลือยังยังมีเวลา
ครับ แล้วเวลาที่ตัวเราลงไปติดพื้นเนี่ย แรงจีอะไรมันคนละเรื่องนะ
ใช่ครับ
แล้วอะไรอย่างอื่นครับอาจารย์
ครับก็จะมาในส่วนของอ่าเป็นอ่ารถสามล้อดิฟ
สามล้อดิฟอ่า เครื่องเครื่องกี่แรงไม่รู้เจ็ดแรง
ครับเครื่องกี่แรงบ้างประมาณเจ็ดแรง
เครื่องเจ็ดแรงมีมีติ๊กเกอร์ติดอยู่เจ็ดแรง
อ่าใช่ไหมเจ็ดอาเครื่องเจ็ดแรง
นะใครก็ว่าเจ็ดแรงนะครับ
ก็อันนี้ก็จะฝึกในเรื่องของคือโอเคคนที่เรื่องของการ balance คันเร่งมันก็คือรถ
ครับ
drift นี่แหละครับ
อ่า
อ่าแต่ว่ามันก็จะสนุกแล้วก็ได้ feeling อีกอย่างแต่ถ้าคนที่ไม่ที่แบบไม่เข้าใจจริงๆก็จะยากไงเลี้ยวปุ๊บหมุนเลี้ยวปุ๊บหมุน
ให้เข้าใจว่าเวลารถเสียอาการเป็นยังไง
ใช
อ่า
่ อ่า
ครับ
อันนี้อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบนึงครับ
ครับ
สนุกไปอีกแบบนึงแล้วเราก็จะมีในส่วนของรถไฟฟ้าให้ให้เด็กๆขี่เล่น
อือหือ โอเค เล่นๆน่ะ มาเล่นรอบางทีผู้ปกครองมา
เล่นเล่นเอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้หลอกเด็กนะพูดง่ายๆเราจะมีอ่ามีรถไฟฟ้าครับ
อ่าหลอกเด็ก หลอกเด็ก ครับ แม้แต่ว่าไอ้สามล้อดิฟคันเล็กก็ยังมีให้เด็กเล่น
ใช่รถอ่าอันนี้เป็นเป็นรถเครื่องกันสามสามล้อดิของเด็กๆครับ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยสำหรับเด็ก ครับผม นี่มาแล้วครับ นี่ขาไถขาไถ วัยรุ่นขาไถ
ก็ ขาไถเราก็มีให้ครับมีขาไถเราก็มีให้
<laughs> ขาไถก็มีนะครับเริ่มกันที่ขาไถก่อนเลย
ครับผม
อืม
ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะมีรถในส่วนของสี่อ่าห้าสิบซี
อ่ะ ตัวนี้นะครับก็คือ
อ่า เด็กสำหรับสำหรับตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปเลย
มีขายด้วย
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 อืมมีทั้งให้เช่าแล้วก็จำหน่ายนะครับ
ครับ มีจำหน่ายด้วยครับ
แล้วก็ที่นี่ก็บริการ service ด้วย
อ่าใช่ครับ เมื่อกี้เพิ่ง
อ่า
service เจอ
ต้อง service ต้อง
ก็ก็ใช่ครับ
service ด้วย
แล้วก็มาในส่วนของอ่าใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นในในส่วนของร้อยยี่สิบห้าซีซี
นอกจากนั้น ครับ
ตัวนี้จริงๆจะเป็นอ่าเป็นกอมฮอนด้ากอมร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มา
เป็นกอมครับ
modify จริงๆรถระดับตรงนี้ เป็นตรงนี้อ่าจะเป็นจะเป็นตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตรง standard
ครับ
บอกให้แบบคนที่ตัวใหญ่นิดนึงอันนี้ก็เหมาะคันที่เป็นตรง racing เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่อายุประมาณเก้าขวบสิบขวบ
ครับ
สูงไม่เกินอ่าสูงไม่เกินร้อยสี่สิบน่ะยังยังขี่ได้อยู่แต่เกินกว่านั้นปุ๊บก็จะจะอาจจะนิดนึงเพราะว่าถ้าตัวเริ่มใหญ่แล้วมันก็จะติดจุดมดมันก็จะต้องมาเป็นรถ
อืม อ่าฮะ พวกนี้ก็มามาเช่าขี่มามาเรียนได้เพราะมันเป็นรถสำหรับเรียนอยู่แล้ว
ได้ครับมาเช่าขี่ได้ ถูกต้องครับเราจะมีคอร์สในการเรียนในการเรียนของของของที่เนี่ยถ้ามาเช่าเช่าจริงเนี่ยเราจะเช่าขี่โดยที่ว่าไม่ไม่ได้เรียนก็เป็นชั่วโมงละแปดร้อยบาท
ครับ ครับ
ใช่ครับเป็นแปดร้อยบาทถ้าเป็น
แต่ถ้าเรียนด้วย
ถ้าเรียนด้วยก็จะมีคอร์สทดลองจะมีคอร์สทดลองสองชั่วโมงสองพันบาทมีอุปกรณ์ทุกอย่าง
คอร์สทดลองเรียน ครับ อืม
ใช่ครับก็จะประมาณนี้
มีครูฝึกให้
มีครูฝึกคอยวิ่งตามให้ครับ
อ่าสองชั่วโมงนี่ถ้าถ้าตั้งใจที่เข่าเช็ดพื้นเลยไหม
เอาจริงๆถ้า จริงๆอยู่ที่อยู่ที่บุคคลอยู่ที่คนนะ
อยู่ที่คนนะ ใจมันไปหรือเปล่า
ใช่อยู่ที่
อืม
มันทุกอย่างนะไม่ใช่ว่ามันอยู่ที่คนถ้ามีแบบส่วนมากเด็กที่มาเนี่ยจะเป็นเด็กแบบแบบเขาเรียกอะไรแบบแบบศูนย์กิโลมาเลยอ่ะ
ครับ อ่า
อ่านนึกออกไหมคือมาบางคนผมเจอนะอย่างน้องโจเน่มาเขาเนี่ย จอดรถยังไม่เป็นออกรถคือขี่รถได้ถูกต้องแต่ว่าจอดไม่เป็นเบรกไม่เป็นคือทุกอย่างไม่เป็นอ่ะคือแบบทุกคนมาจากศูนย์มาเลยแล้วทุกวัน
ครับ อืม ขาดเบสิก
ถูกต้องแล้วสิ่งที่ยากคือผมเวลาสอนเด็กเนี่ยผมเพิ่งจะมาเคยสอนเด็กที่นี่
ครับ
โอ้โหเด็กๆนี่บอกให้เด็กขี่สิบรอบผมก็วิ่งสิบรอบครับ
ก่อนจะมานี่โดนเด็กสอนมาตลอด
โอ้โหกว่าผมจะเข้าใจว่าผมจะต้องจะต้องคือเราสอนแต่คนโตให้เราคุยกันรู้เรื่องศัพท์เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของ
<laughs>
engine brake ท่าทางอะไรคือเราคุยรู้เรื่องไงคือเราเราเข้าใจศัพท์เดียวกันแต่เด็กอ่ะคือเขามาจาก
อ่าฮะอ่าอ่า ครับ ไม่รู้เรื่อง
เขาจะไม่รู้เรื่องว่า engine brake คืออะไร
อืม คืออะไร
ใช่เบรกหน้าเบรกหลังไม่ว่าจะเป็นคือศัพท์แต่ละอย่างเวลาบอกลูกเออเปิดคันเร่งก็จะแบบมีหันมามองว่าอะไรเปิดคันเร่งเออเราก็เออใช่ลืมเราคือเราเข้าใจของเราฮะ
อืม <laughs> อะไรอะไร <laughs> ศัพท์ยุคไหนศัพท์อะไร
อ่าเราต้องมาทำความเข้าใจเขาเออเวลาครูแนะนำว่าการใช้คันเร่งเปิดคันเร่ง
ครับ
ยกคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องทำความเข้าใจเขาก่อน
อืม ครับ
แต่ทีเด็กกว่าจะซึมซับได้แต่อย่างค่อนข้างค่อนข้างยาก
ใช้เวลา
ใช่โอ้โหเด็กห้าหกหกขวบนะ
อ่ะ
ใช่ไหมกว่าเขาจะเข้าใจเนี่ยก็ก็ใช้เวลานิดนึง
บางทีกว่าจะดึงออกมาจากหน้าจอกันได้เนี่ย
ต้องครับผมบอกว่าแต่ว่ามันก็สนุกดี
ครับ อ่า เห็นมีร่องรอยล้มอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช้
อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกตินะ
เรื่องปกติ
การล้มใน circuit สำหรับฝึกหัดแบบนี้
ใช่คือที่นี่คอนเซ็ปต์ผมเนี่ยผมเวลาเด็กที่ล้มผมจะหัวเราะก่อนแล้วเข้าไปช่วย
ครับ เพราะว่า
เพื่อที่มันคือล้มเป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบบางทีผู้ปกครองเข้ามาก็จะตกใจนะแต่มาแบบพอมาตอนหลังปุ๊บเนี่ย
อ่ะ ไม่มีอะไร
ผู้ปกครองนั่งดูลูกเรียนไอ้ลูกก็เรียนผมก็บอกลูกล้มแต่ลูกรู้ไหมผู้ปกครองไม่รู้เลย ตอนลูกล้มบ้างล้มอ่ะนั่งคือบางทีมันเห็นเป็นเรื่องปกติเพราะมันไม่ได้อันตราย
<laughs> เพราะว่า ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่า นอกจากตัวรถแล้วเนี่ย อุปกรณ์สำหรับ safety ในการเรียน
มีครับเราก็จะมีเรามีให้ครบเลยอ่ะเรามาดู
มา นู่นเลย
พาเขาดูนิดนึงเรามีอุปกรณ์ ให้ เราจะมีอ่ามีรองเท้า
ครับ
มีชุดเราดูชุดก่อนเลย
อ่าฮะ มีชุดเก่าชุดใหม่
อ่าชุดใหม่เราเรามีชุดจำหน่ายเลยนะ
อยากอยากอยากซื้อชุดใหม่เลยก็ได้นะเออ
เรามีชุดจำหน่ายเลยนะ
อันนี้คือแบบของใหม่ๆ มีเป็นคลังคลังแสงเลยเนี่ย
ใช่ครับอันนี้จะมีชุดทางนี้
ครับ อันนี้ใหม่เลย
เป็นชุดใหม่อันนี้ไว้จำหน่าย
ครับ อ่าฮะ
รองเท้าก็มีครับรองเท้ารองเท้าก็
มีครบอะมาที่นี่คือไม่ต้องไปถามว่าของต้องซื้อที่ไหนครับ
หมวกก็มี
ที่นี่เลย
มีทุกอย่าง
เงินในบัญชีพร้อมก็เปย์ได้เลย
ใช่ครับถ้าอยากจัดแล้วถ้าอยากจัดเราก็จัดให้ได้ตลอดครับ
ครับ อืม
คือเข้าเข้ามาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเข้ามาเนี่ยคือได้กลิ่นใหม่เลยเหมือนไป
ใหม่เลย ของใหม่ของใหม่
เหมือนไปช็อป
ใช่ใช่
ซื้อของใหม่อย่างนั้นเลยอะได้
ของใหม่เลย
ใช่
กลิ่นเลยอะ
นะครับอืม
ใช่ครับจะมีของใหม่ทั้งนั้น
อ่ะ
ครับผม
คือพร้อมป้ายยาทุกสิ่งอย่างอะ
คือหลักๆคือผมก็จะจะดูคือเราก็จะดูในส่วนของความชอบของเด็กก่อน
ครับ
เด็กแล้วก็ความชอบของเด็กแล้วก็ผู้ปกครองชอบไหมอะไรเงี้ยพอพอตอนแรกเด็กบางคนมาเขาไม่ชอบแต่พอเขามาเจอปุ๊บเนี่ยพอมันมีน้องๆที่ขี่อยู่แล้วปุ๊บเนี่ยวิ่งอยู่ปุ๊บอ่ะมันเริ่มเกิดความชอบ
อ่า
มีน้องปาหนังน้องปาหนังเอ่อสุอายุสิบขวบ มาคือคนที่ชอบคือพ่อพ่อชอบรถมอเตอร์ไซค์
อืม อ่า
ลูกก็
หลอกลูกมา
อ่าหลอกลูกมาเสร็จปุ๊บพอหลอกลูกมาปุ๊บเนี่ยก็คือหว่านล้อมคือเอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดขี่นะเดี๋ยวจะซื้อกล่องสุ่มให้นู่นนี่นั่นคือหลอก
อืม อ่า
ล่อหลอกล่อให้ลูกขี่ทุกวันนั้นลูกขี่จนบอกว่าพอ
พอเริ่มร้องขอชีวิตแล้ว
พ่อร้องบอกพ่อบอกเฮ้ยวันนี้พ่ออยากพักนะพ่อไม่ไปได้ไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่พาไปซ้อมหน่อย
ร้องไห้ไม่พ่อไม่ยอมพามาร้องไห้คือพอพอจะมาขี่อ่ะแต่พ่อบอก
<laughs> เริ่มผิดแผนแล้ว
พ่อเหนื่อยอ่ะพ่อไม่อยากมาพ่อบอกวันนี้ไม่ไปได้ไหมร้องไห้ร้องไห้
<laughs> นั่น
ก็ยกยกตัวอย่างเช่นบางปอนบางปอนไอ้น้องบางปอนนะคือเขาอยู่ศรีราชาเขาไปกลับไปกลับบ้านวันร้อย
ครับ ครับ ก็ประมาณร้อยโลนะ
ร้อยหกสิบโลร้อยหกสิบโล
อืม
เพราะว่าแม่เขาอ่ะต้องต้องเขาอยู่ศรีราชาแล้วบางปอนเรียนชลบุรีไง
โอ้
ต้องรับที่ชลบุรีแล้วก็มาที่สนาม
โอ้โห
แล้วก็กลับปุ๊บแล้วกลับถึงกลับทุ่มสองทุ่มสามทุ่มทุกวันอ่ะแล้วมาแรกๆเนี่ยมาทุกวัน
อืม
จากศรีราชามามาทุกวันจริงๆมาคือเรามามาพอเลิกเรียนเขามาเดี๋ยวกลับสองทุ่มสามทุ่มประมาณเนี้ยมา
ครับ แต่ปอปอนี่ถือว่าเร็วมากนะ
เร็วไหมก็คือขยันที่จะมาขยันมากเขายอมเขาขยันซ้อมแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบว่าคือสิ่งที่ดีเวลาบางครั้งเนี่ยเราสอนหรือเขาเราแนะนำเขาเนี่ยเขาไม่เข้าใจ
อ่าขยันมา ขยันซ้อม อ่า
ผมก็เลยอยากพอทำไมเขาถึงชอบมาร์คว่าว่าเอ้ยเนี่ยเอาง่ายๆนะปอนปอนถ้าปอนอยากจะพัฒนาเร็วลองไปหาคลิปลองไปดูคลิปที่แบบว่าดูคลิปแข่งรถนู่นนี่นะก็เลยเขาไปหาดูแล้วเขาถึงไปเจอไปเห็นมาร์คมาเกส
เขาเลยได้ไอดอล
อ่าเขาเลยมีไอดอลแล้วเขาพัฒนาเร็วมาก
เขาก็เลยกลายเป็นไอดอลไปแล้วตอนนี้
แล้วเขาพัฒนาเร็วมากพอเขาไปดูปุ๊บเนี่ยเขาเขาซึมซับปุ๊บแบบมันมีช่วงหนึ่งผมไปไปต่างประเทศไงก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดูเขาเนี่ยแต่เขาก็มาซ้อมมาแล้วเขากลับมาปุ๊บเฮ้ยทำไมท่ามันเปลี่ยนวะเฮ้ยทำไมแบบพฤติกรรมมันเปลี่ยนผมเสพมา
<laughs> ครับ เออ
เสพมาก็ดีพีมาเด็ก
อืม
จากมาร์คด้วยตัว
คือ
เสพมา
คือพอพอการที่เขาได้ได้ไปดูแล้วเขามีจินตนาการมันก็เข้าใจง่ายกว่าเราจำบอกบอกต้องงี้นะเขาไม่เข้าใจแต่พอเขาได้ดูด้วยเลยแล้วเราก็ทำให้เขาดูนะแต่ก็ยังคงอยู่ที่ที่ตัวเด็กด้วยแหละครับ
ครับ อ่า อ่า ครับ อ่ะ นอกจากของใหม่แล้ว เดี๋ยวบางคนบอกโอ้ต้องซื้อของใหม่เหรอ ไม่ จริงๆเรามีของให้ใช้อยู่แล้ว
จะเขาจะมีชุดแบบแน่นอนเราจะมีชุดที่ที่สำหรับอ่า
นี่ สามารถใช้ได้หยิบไปใช้ได้นะครับ
ใช่ก็จะมีเอ่อมีรองเท้าคือเราจะมีรองเท้าใช่
รองเท้าพวกนี้ถุงเท้าถุงมืออะไรพวกนี้มีหมดเลสสูท
ถุงมือครับแล้วก็มี คือคือง่ายๆมามาแต่ตัว
ครับ
ได้เลยแต่ว่าขอนิดนึงคืออาจจะต้องมีถุงเท้าแล้ว inner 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 inner
อืม ถุงเท้ามาหน่อยนะ เตรียมมาหน่อยนะ อ่า
inner หรือว่าถ้าเด็กๆถ้าเด็กๆถ้าอยากจะพาลูกมาเรียนผมแนะนำว่าหาในลาซาด้าก็ได้มันจะมีชุดอ่าเขาเรียกอะไรชุดรัดกล้ามเนื้อเด็กเงี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นแบบชุดดำๆมาใส่แล้วถอดถอดคือถอด
อืมอืม เพราะเวลาถอดใส่ชุดมันจะง่ายกว่ามันจะ
ถูกต้องครับ
ไม่งั้นมันจะติดตัว
มันก็จะเขาอาจจะไม่เข้าใจไงฮะใส่ให้ผมถอด
อ่ะเรามาดู ห้องนี้กันครับ ก็เป็นห้องประชุมด้วย แล้วก็ห้องสำหรับ
อ่าเป็นห้องแบบอ่าไม่ใช่ห้องเป็นห้องห้อง
บีบบีบ
ห้องเรียนสอนอาจจะมั่วๆนิดนึงไม่ใช่ว่าเด็กๆเขียนได้ไหม
บางทีเราต้อง
ก็จะเป็นแนะนำใช่คือเราจะเราจะ
วาดแผนผังให้ดูว่าโค้งเป็นยังไงเข้าตรงไหนเป็กอะไรยังไง
ถูกต้องฮะแล้วก็มันจะมีจอคอยบอกเราแนะนำมันอันนี้คือห้องห้องเรียนห้องเรียน
ครับ อืม ห้องเรียนอืม
พอจบจากห้องเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะพานี่เราจะพามาสู่มอนิเตอร์
มีเป็นอาวุธลับของที่นี่เลยนะครับ
คืออย่างน้อยก็ให้ให้เข้าใจได้
ต้องเข้าใจด้วยว่าพลิกรถยังไง
อ่า ถูก
แบนรถลงไปมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้คือจะสอนในเรื่องของอาการใช้ร่าง
ได้ข่าวว่าเครื่องนี้นี่ไม่ใช่บาทสองบาทนะอาจารย์
เป็นล้านนะ
เป็นล้านนะครับ เป็นล้านนะครับ คุณหา Racing School ในไทยที่มีเครื่องนี้เนี่ย ผมว่าเอาให้ถึงห้าตัวก่อนเถอะ รวมของค่ายด้วยนะครับ ว่า Honda มีไหม Yamaha มีไหม แล้วที่ไหนมีอีก ต้องมาดูนะครับว่านี่คำว่า Racing School เนี่ย มันต้อง
อ่าเราจะมีห้องคอมพิวเตอร์ด้วย
อ่า เรียกว่าเหมือน EEST NJT มาวางมาตรฐานของ Racing School เลยนะ อืม
คือเราตอนนี้เราเหมือนเราปลูกฝังเด็กๆเลยก็พอเริ่มอาจจะ เสียตรงว่าอาจจะอยู่ไกลกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเพราะว่า
ครับ แต่เราก็มีห้องพัก
มีเรามีห้องพักแล้วต่อไปนะผมบอกแล้วมันจะมีอะไรที่อลังการตรงนี้
เรามีห้องพักอ่า อ่า
เราต้องขอขอไปเรา
เสาร์อาทิตย์พ่อแม่พามาซ้อม
ใช
มีห้องพัก่ให้
มีห้องคือที่เนี่ยต้องบอกก่อนที่นี่เปิดทุกวันนะครับ
ครับ
เปิดทุกวันคือจะมีจะมีผมอยู่จะมีครูเบี้ยวหรืออำนวยสอนทุกวัน
อืม ครับ ครับ
ระดับตำนานกันนะครับ
ระดับตำนาน ระดับแชมป์ประเทศไทยเหมือนกัน
อ่า ใช่ก็ไม่ธรรมดา
อืม
ก็จะอยู่คอยอยู่ดูแลที่นี่ครับ
โอ้โห
คือครบครบครบที่นี่มีครบ
ไปไปดู ย้อนมาดูคลังแสงข้างหลังกันครับ นะ
ใครรีบพัง
นี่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 ใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลย
อืมเดี๋ยวยังจะพูดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
อืม แง้มแง้มไว้ก่อนนะ แง้มแง้มไว้ก่อนนี้เป็นอาวุธลับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเห็นเอง เดี๋ยวเห็นเอง อ่ะ ไล่ข้างหลังเลยครับอาจารย์ ว่าข้างหลังเนี่ยมัน
ข้างหลังก็จะเป็นเป็นเอ่อเป็นแค่ข้างฝั่งนี้เป็น
ส่วนของ shop
shop อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของฟิตเนสไว้ให้ให้ให้อ่าเด็กๆเวลามาถึงเนี่ยเวลาผมพูดผมก็จะบอกว่าอ้าวคือเด็กที่มาประจำมากๆ
อ่า ครับ
warm เลยผมให้มา
ครับ
warm ร่างกายก่อนที่จะเรียนก่อนที่จะลงไปขี่ปุ๊บเนี่ยผมจะให้มีส่วนของการ warm ร่างกายให้ได้เหงื่อก่อนแล้วก็ยืดเส้นยืดเส้นยืดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยผมจะให้ลงไปขี่ผมก็อธิบายแล้วพอให้เขาลองขี่เลย
อ่า
โดยที่เขาไม่ต้อง warm ปุ๊บเนี่ยแล้วพอ ถึงจุดหนึ่งผมก็จะเขา warm ลองขี่ผมให้ให้เขารู้สึกว่าอ๋อการ warm ก่อนลงไปขี่มันได้อะไร
เพราะว่ามอเตอร์สปอร์ตยุคใหม่เนี่ย
ใช่
การเตรียมร่างกายการพัฒนากล้ามเนื้อสำคัญมาก
ใช่การยืดร่างกายสำคัญมากเพราะว่าการขี่รถมันถ้ามันเกิดในเรื่องของการอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยถ้ามันล้มขึ้นมาเราไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อปุ๊บมันจะมันทำให้เราอาจจะบาดเจ็บมากมากกว่า
ครับ
ครับ
อืมอ่ะตาม
พาไปนู่นเลยเหรอพาพา
ไปนู่นเลย
ข้ามไปนู่นเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
พา
เดินทะลุแบบเนี่ยเราพาทัวร์รอบ
อ๋อเหรอ
อี เอ็น เจ ทีเลยครับ
เอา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 งี้เลยเหรออันนี้อันนี้เป็นหลัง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 บ้านนะครับ
หลังบ้านนะ
บ้านหลังบ้าน
ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เข้ามาดูกันง่ายๆนะ
เออ
<laughs> มันก็มีความลับอยู่พอสมควร
อันนี้รู้จักไหม นี่รู้จักไหมคนนี้ใคร
อ่า
นี่นครพัทยานี่คนสร้าง
<laughs> นี่บอกว่าที่นี่เนี่ยศูนย์ศูนย์รวมจอมยุทธ
นี่มีคนนี้ปลูกปั้นกล้องสมเกียรติตันทา
นี่ นี่ฮะ
นี่เป็นส่วนของรถที่เตรียมจะไว้ไปแข่งในในรายการ เลสเตอร์ที่บุรีรัมย์
ครับ บี อาร์ ไอ ซี ครับผม
ที่ไหนครับ ก็
แล้วก็เนี่ยโอ้โหคลังแสง
ก็จะเยอะนิดนึงอ่ะคือ
คลังแสงคือแบบว่านี่คืองานงานเบื้องหลังทั้งหมดเลยนะครับว่าเราเห็นรถที่ลงอยู่ในสนามเนี่ย การเตรียมทั้งหมด
ใช่อันนี้
การเตรียมทุกงานทุกอย่างทั้งหมดมันเป็นแบบนี้นะครับ
อันนี้กัน อันนี้ก็พร้อมจะเตรียมพร้อมไปแข่งในส่วนของอาทิตย์หน้า
อ่าก็คือทำรถรอไว้ละสนามสอง
อันนี้พร้อมพร้อมแล้วพร้อมที่จะเตรียมในสนามที่จะในอาทิตย์หน้าที่จะไป
ครับผม อ่า นี่ฮะ ยางเยิงอะไรอะไรทุกอย่าง คือ supply พร้อมหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
ต้องถามว่าที่ไหนมีพร้อมขนาดนี้ <laughs> นอกจากนอกจากค่าย
ครับผม
นะครับ
พามาหน้าต่อ
อ่ะ แล้วก็จะมาดูกันที่ shop นะครับ ตัวนี้นี่
ครับพาเขาช็อป
สำคัญเลยโหจะอ่ะอ่ะนอกได้เรามีรถนี่คือตอนเปิดตัวมาอลังการมากเลยนะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นรถรถเทรลเลอร์ไว้ไปสนามที่บุรีรัมย์
ก็คือขนอุปกรณ์ขนทุกอย่างสำหรับ service
ใช่ ด้านด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นส่วนของบรรทุกรถรถรถแข่ง
ครับ
ตรงตรงนี้ก็จะเป็นส่วนห้องพักนักแข่ง
อ่ะ
ไปดูไหม
อ่ะ
ไปดูครับ
มากันสักหน่อยนึง
เป็นตัวพ่วงตัวพ่วงไป
ตัวพ่วงตัวพ่วงเป็นเทรลเลอร์ลากไปเลย
ได้ครับพ่วงเราไปต่อ ตอนนี้กำลัง modify กันอยู่
นี่ฮะ เห็นว่ามีมีแบบว่าเขาเรียกว่านักกายภาพติดตามไปด้วยนะ เออ นี่ครับ
ตอนนี้กำลัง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 เพื่ออันนี้กำลังทำใหม่เพื่อจะทำให้บรรทุกรถได้ได้หลายคันหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในพ่วงมีอะไรบ้าง
ครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของ
ห้องพัก ห้องพักนะอาจารย์ไม่ใช่ห้องเชือดนะ
ห้องใครจะมาเชื่อ เราก็เป็นคนอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เอาไว้มีให้
<laughs> ครับ อืม
มีทุกอย่างให้อยู่ในนี้พร้อม ก็ตอนแข่งในเตียผมก็มานั่งนอนทำสมาธิในนี้แหละ
อ่ะเพราะว่าข้างนอกในพิษมันเสียงดัง
พอผม อ่ะพอพอผมคือเครียดมากตอนแข่งเอเชีย
อืม ครับ
ผมว่าจะไม่ไหวเพราะอาร์มปั๊มเริ่มทำงาน
อืม
ผมแหงขึ้นมาเปิดมองกระจกเลยฝนตกผมยิ้มเลย
ยิ้มเลย หวานละรูป
ผมแบบโอ๊ยฝนตกอันนี้
รูปปาก
อันนี้แบบไม่คือผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าจะขี่เร็วเลยผมคิดว่าเฮ้ยขี่จบแล้วสิบสามรอบสบายแล้วเพราะมันไม่มันขี่ฝนมันไม่เหนื่อยมันตอนถนนมันแห้งก็เลยอ้าโอเคยังไงก็
ทุบ อ่าอ่าอ่า ทุกคนก็จะไม่ได้เค้นกันเยอะเออ
อ่าไม่คือการการใช้เบรกหรือการถ่ายเทน้ำหนักมันก็จะไม่เหมือนถนนแห้งไง
ครับ
มันก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยแล้วก็โอเคขี่ตกแน่นอน
อ่าทีนี้เราก็ได้เปรียบได้เปรียบด้วยชั่วโมงบินด้วยละ อ่า
<laughs> ประมาณนี้
อ่าแล้วก็นี่ครับ
ก็จะเป็นรถมีทั้งรถทั้งรถลูกค้าที่มาใช้บริการเราอย่างเงี้ยแล้วเรา
ก็คือรับทำรถรับ modify ด้วยนะ
ด้วยแล้วเราก็มีในส่วนของ dyno dyno test
มี dyno ที่ไม่ต้องมโนว่าทำรถออกมาแล้วมัน
ใช่
ได้กี่ม้าจริงไม่จริง
คือ เราคุยกันด้วยเรื่องตัวเลขดีกว่าใช่ไหมอาจจะใช้แบบเอ้ยเอ้ยความรู้สึกว่ามันแรงนะไม่เรามี
คุยด้วยตัวเลขชัดเจน อืม อืม
dyno เลยว่า
ตัวเลขมันชัดเจนตัวเลขมันฟ้อง
ใช่ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่า มันพอเป็นรถในส่วนของหัวฉีดปุ๊บเนี่ยมันคือแล้วเราขี่เราจะจับอาการไม่ได้หรอกว่าเฮ้ย
ครับ
มันหนานะมันบางหรือมันเป็นที่อะไรเงี้ยบางทีมันมันอยู่ที่อิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นเลย
อ่ะ กล่องมันบอกหมดแหละ
ใช่มันฟ้องหมดบางทีเราแค่ขี่แล้วเรารู้สึกว่าผมเคยเจอ
ครับ อืม
ความรู้สึกเป็นอย่างเงี้ยพอไปดูเออมันไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่ตัวเลขมันไม่ใช่
มันมันสวนทางกันเนี่ยคือเราใช่ตัวเลขมันไม่ใช่ถูกต้อง
อืม
ป่ะจะลองไปใน shop เลย ก็จะกว้างนี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อเป็น เอ่อโรงแรมโรเวอร์
มาครับมาดูในส่วนของ shop นะครับ ป้ายบอกเลยนะครับว่า บุคคลภายนอกไม่มีกิจห้ามเข้านะครับ เอ๊ะกิจมาด้วยเปล่า คุณชื่อกิจปะเนี่ย อ่ะ นี่นะฮะในฝันเลยครับสำหรับช่างคือ shop ติดแอร์อย่างนี้แหละ
เออเข้ามาเย็น
<laughs> ทำงานง่าย <laughs> นี่
นี่ผมพามาเจอเวลาอาจารย์ก่อน
ระดับปรมาจารย์ก่อนเลยครับเฮียซิงครับอ่า
คนนี้ สวัสดีครับ
นี่โอเคอ่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของอ่าในส่วนของพื้นที่การทำงานของของของทำรถทีมแข่งทำรถแข่งที่จะทำ
ครับ ครับ
ครับก็จะมีในส่วนของแท่นมีอุปกรณ์พร้อมมีทีมงานครับ
อ่า ทั้งรถแข่งรถเล่นนะเพราะอันนี้ก็ดูแล้วน่าจะงานงานโคขี่นะ อันนี้ไปไปล้างป่าช้าที่ไหนมาได้เนี่ย
โปรเจกต์ใหม่ครับโปรเจกต์
โปรเจกต์ใหม่แอบมีของเล่นใหม่อีกแล้วอืม
โปรเจกต์ใหม่
เดี๋ยวดูแล้วที่นี่มันสามารถงอกโปรเจกต์ได้เรื่อยๆแหละดูจากความพร้อมนะครับ
ใช่ครับ
แหม
ประมาณนี้
มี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 อะไรที่อวดได้มั่ง
มีอะไรที่กดได้มั่งเหรอ
อ่าอ่าของของเล่นล่าสุดตอนนี้
ก็ก็ อะไรนะของเล่น
ที่ที่กำลังทำทำเสร็จแล้วก็ได้
เอายังกำลังทำอยู่นี่เอ็นอาผมได้ไง
อ่ะอ่ะ เอ๊
ของเล่นล่าสุดก็มาดูนี่นี่นี่อ่านนี่นี่ตามตามนี่ไป
นี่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  อ่ะ
นี่ตามเฮียมาดีกว่า
อ้าวนั่นไง
นี
นี่ fairing
ของเล่นล่าสุด
fairing คุณคุณนะเนี่ยอะไรเนี่ยเออเลขนี้เลขนี้นี่คาคัตโลไม่ใช่
อ้า ว ไม่ใช่ ไงนี่ของเล่นล่าสุดนี่คือ
ครับ
อ่ะเห็นก็
นี้ อันนี้ส่งมาจาก นี้ส่งมาจากฮอนด้า
นี่นะครับ
ไอ้หลัก
งานไฟเบอร์นะครับงาน
ต้องประกอบนะต้องประกอบ นะครับ
งาน racing แท้ๆนะครับ
อันนี้ของอันนี้ตัวจริงนะ
เป็นตัวแท้
ตัวจริงนะครับอืมตัวแท้ไม่ใช่
ตัวแท้เลยนะอันนี้ไม่ไม่
เออของ
ไม่ใช่ replica สำหรับโชว์ในบูธนะครับ
ไม่ใช่เอามาโชว์นะเอามาเดี๋ยวเอามาประกอบต้องประกอบด้วย
อันนี้ของ
อ่า
อันนี้คือของของเกตปันธาจริงๆ
นี้ได้ เอ่อ ที่เราเป็น สนับสนุนสมเกียรติ
ครับ
อ่าไม่ใช่ครับ
ก็คือ
จะถือนะครับ
สังเกตไหมที่ชุดที่ชุด ที่ชุดของสมเกียรติจะมี
อ่ามีอีเดียว
จะมีโลโก้นี้อยู่นะ
อ่า
ต้องสังเกตต้องสังเกต เบามาก
เราได้มานะนี่ของที่จะโชว์ไง
ทั้งชุดทั้งชุด
ชุดเลย
ทั้งชุดนี่
อ่า
ครับ
เนี่ยก็อยู่ต่อหน้าแล้วผมต้องลองต้องลองจับครับผมลองจับ
โอ้โห
เบา
โอ้โห
โอ้โห จับได้นะ
คนนกคนนกโอ้โห
นี่คืองาน racing grade ระดับโลก อืม
เบาจริง
คือของพวกเนี้ย ไม่เห็นไม่รู้นะ
อ่า
จะนึกไม่ออกว่า เพราะอะไรมันถึงแพง
คือปกติเรา
ดูการไล่เบาของมัน
ปกติคือเราอ๋อนี่นี่นี่ ปกติเราจะเห็นมันประกอบอยู่ในคันอยู่แล้วกันจะไม่เห็นข้างในอย่างเงี้ยบางทีใช่ไหมโอ้แล้วเราจะยิ่งได้มามาจับชิ้นๆอย่างเงี้ยนะยิ่งยากเลยเพราะปกติเราจะเห็นเป็นคันใช่ไหม
เพราะมันทั้งเบาทั้งแข็งแรงทั้งเหนียว
อื้อหือ
นะครับ
แม่
อืม
อันนี้คือทีมงานระดับโลกเนาะ สุด หล่อมาก
ที่เดี๋ยวที่นี่ของเล่นก็จะก็จะตามวัยของช่างของสตาฟเนาะ
อ่าเรามีทุกอย่างที่นี่
แล้วในหัวใจเข้าไปไหนเนี่ยตัวนี้จริงๆจะใส่อะไรอาจารย์
นะครับ
ตัวนี้จริงๆเนี่ย
ก็ก็ตามกติกา
ตับไตไส้พุงของเขาเนี่ย
อ่ากำลังกำลัง
ของรุ่นไหน
เอามาเอาคือตอนนี้ยกลงมามันแนนครับเพราะว่าเดี๋ยวมีแข่งอาทิตย์
อ่าฮะ
เดี๋ยวแล้วเกียร์มีปัญหา
หน้า
ทีหน้าอ๋อ
คันนี้
นิดนึงก็คือคือรถยกลงมาเพื่อแมนแนนทำเพื่อ
ครับ อันนี้คือลูกค้าก็ ให้ลูกค้าขับขี่เองนะครับอันนี้
ครับอืม
เป็นรถลูกค้าครับแล้วก็ใช่
เอามาให้เรา service ให้
ดูแลแล้วก็คือเริ่มต้นเดิมทีเลย คันเนี้ยลูกค้าเนี่ยเป็น นักแข่งสายใต้
อืม
นะครับก็คือแข่งตามสนามที่ทางใต้เขาจัดแข่งกัน
ครับ
แต่ว่าโดยที่แกไม่ค่อยได้ฝึกฝนเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ก็เลย ชวนให้มาขี่ในสนาม Thailand Circuit
อืม
เพราะว่าไอ้พวกผมได้ดูแลให้ได้ด้วย
ครับ
ครับก็ ก็ก็ดีขึ้นครับพัฒนาการดีขึ้น
อืม
นะครับ ผมบอกถ้าคุณขี่สนามที่ที่ไทยแลนด์ได้คุณก็เจอคู่แข่งที่แข่งคุณอยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าคุณสู้ได้คุณลงไปที่ใต้คุณก็สู้ก็ได้อยู่แล้ว
อ่ะ
ครับ
มาเราพาเราพาไปเที่ยวร้านกาแฟในส่วนของตรงนี้จะเป็นโซนแบบเอ่อผู้ปกครองมานั่งดื่มกาแฟนั่งดูอ่ะสามารถดูดูมองเห็น ลูกหลานเรียนแล้วเราในส่วนที่ร้านกาแฟก็จะมี มีทุกอย่างครับมีไอศครีม มีไอ
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้แปลกๆนะเนี่ย
อันนี้อาจจะเป็น
ยาแก้ไอตาเสือดาว
ใช่ใช่อันนี้เป็นเป็นของสำหรับเอ่อผู้ปกครองนะ
ครับ
เราจะมีอ่ะชุดหนังจำหน่ายมีอ่ะมีเซ็นเซอร์
อ่า
มีเซ็นเซอร์ไว้สำหรับอ่า ผู้ปกครองหลายๆคนตอนแรกเมื่อไหร่ลูกอ่ะ ผมจะฉี่ผมขอเช็ดพื้นอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่อ่าเซนเซอร์ยังสะอาดอยู่
บอกว่าวันหนึ่งบอกว่าวันหนึ่งถ้าเช็ดแล้วคุณก็จะร้องขอว่าเบาๆหน่อยได้ไหม
<laughs>
อย่างน้องปันอ่ะที่ผมพูดถึงนะ
ครับ
ตอนแรกไม่โดนก็ไม่โดนก็คนอื่นก็โดนกันพอตอนเนี้ย
อืม
พอเริ่มโดนปุ๊บเนี่ยถูไม่หยุดเลยทีนี้
ไม่หยุดแล้วกันเนี่ย
ถูไม่หยุดเลยโอ้โหเปลี่ยนใช่เซนเซอร์ที่เปลี่ยน
มันจะ ศอกศอกมันจะตามมาไหลมันจะตามมาด้วย
ใช่คือตอนนี้คือบอกว่า
เดี๋ยวรู้เหลี่ยมเดี๋ยวรู้เหลี่ยม
ใช่พอรู้พวกนี้เขาได้สนุกแหละพอเริ่มถูเขาก็ถูอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเหลี่ยม
จับโมเมนตัมได้
ไม่สนใจใช่ก็จะเป็นส่วนของร้านกาแฟ
ครับ
สาวสวยน้องแป้งนะครับน้องแป้งคอยอ่า
อ่า
น้องแป้งนี่โสดนะ
อ้าว
โสดครับโสดโสด
อันนั้นนะ
โสดโสดออกสื่อ
เผื่อลูกค้าเผื่อลูกค้าก็สงสัยไอ้ไม่ใช่เปิดคนดูคลิปก็สงสัยเปิดคนดูคลิปก็สงสัย
โสดโสดโสดตอนนี้เราโสดอย่างเดียวโสดแล้ว ก็มีก็ประมาณนี้ครับมีน้ำโซดามีอะไรจำหน่าย
ครบจนเรียกว่าครบวงจรอืม
ครบครับครบครับ
ครับ
ครับผมประมาณนี้
ขาดร้านนวดนะ
ก็ร้านนะ ร้านนวดเอ่ออย่าเราก็จะไปอย่างเดียวเลยร้านนวดร้านร้านนวดนะร้านร้านนวดเราต้องถามทีมช่างเราทีมช่างเราจะรู้
<laughs> นวดนวดแผนโบราณ <laughs> ไม่ใช่นวดแผนอนาคต
ถ้ามาก็ง่ายๆครับวิ่งมาทางมาถ้าจะมาที่นี่ก็วิ่งมาเส้นมอเตอร์เวย์ที่จะมาที่บ้านฉางระยองเราเราลงตรงตรงสัตหีบ
อ่ะ ครับ
ลงลงทางด่วนมานิดเดียวเองเลยก็ที่นี่คือเอ่อสัตหีบเอ่อตำบลภูตาหลวงนะฮะก็จะ
ฝาก
search คือพิมพ์ได้เลยว่า EEST NJT Racing หรือ East
อ่ะเดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือไว้ให้
EEST NJT Mini Circuit ก็ได้ครับขึ้นเลย
ครับขึ้นเลยอืม
สามารถสามารถเช็คอินเราก็สามารถกดกดค้นหาแล้วขึ้นได้เลยครับเดี๋ยว
อ่า
จี พี เอส จะพามาแต่ครั้งแรกใครใครพามาผมบอกเลยนะว่าอาจจะต้องอาจจะต้องไกลนิดนึงเพราะว่าจะต้องมายูเทิร์นประมาณสองกิโลไปกลับมาสี่กิโลแต่ถ้าคนเป็นแล้วปุ๊บน่ะก็จะจะยูเทิร์นตรงนี้แล้วก็แวบขึ้นมาแล้วก็แล้วก็เราเลี้ยวตามทางขึ้นมาก็จะง่ายนิดนึง
ครับ แว็บ <laughs> ครับ
ที่นี่ที่นี่เราเปิดอ่าตั้งแต่ เก้าโมง
ครับ
เก้าโมงถึงสามทุ่ม
ครับ
จริงๆเปิดเขาจะปิดจริงๆก็ปิดถึงสี่ทุ่มแหละครับ
เพราะว่ามีมีไฟสนามอะไรครบ ครับ
แต่ต่อสามทุ่มก็เริ่มมาแล้วเริ่มเริ่ม
เริ่มเคลียร์เริ่มเคลียร์
เริ่มเริ่มเริ่มเพราะเพราะเด็กๆมันจะมาก็ประมาณห้าโมงเย็นเลิกเรียนมาพอเลิกเรียนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มขี่แล้วขี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองทุ่มกว่าสองทุ่มเกือบสามทุ่มก็จะเริ่มเด็กๆมาขี่กันประมาณสองชั่วโมงอะประมาณนี้สองชั่วโมง
อืม
อย่างนี้แปลว่าแปลว่าถ้าเกิดว่ามาเริ่มต้นมาลองก่อนเนี่ยก็คือค่าเช่าเป็นชั่วโมง
อ่าก็จะมีคอร์สถ้ามามาเรียนปุ๊บเนี่ยมันมีหลายรูปแบบถ้าดูอยากจะลองขี่
ใช่ไหม เริ่มต้น
มาคุยกันก่อน
เช่าเช่ารถขี่หรือว่าอยากจะเรียนเรียนคอร์สก็คือเป็นคอร์สทดลองอะไรเงี้ย
อืม อ่า
พอคอร์สทดลองได้ปุ๊บเนี่ยอ้าวเราก็จะเป็นส่วนของเป็นเป็นคอร์สสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไป
ครับ
สมมติสมมติเริ่มต้นผมไม่มีอะไรเลยผมมาแต่ตัวเลยเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่มามาฝึกที่นี่
มาถึงก็คือเริ่มต้นเป็นคอร์สสองชั่วโมงเลยก็ได้ฮะสองชั่วโมงคือสองพันบาท
โอ้โห
สองชั่วโมงสองพันบาท
สอง
ฟังดูเหมือนแบบแต่มันคุ้มนะเพราะว่ามันรวมรถรวม
ไม่ไม่ผมว่าเอื้อมถึง
จริงๆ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 มันครบให้ทุกคือมีให้ทุกอย่างเลย
อุปกรณ์ทุกอย่าง ครับ
ใช่สองพันบาทเพราะเอื้อมถึงเอื้อมถึงนะเป็นราคาที่เอื้อมถึง
แล้วแล้วบางครั้งแบบอาจจะไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับหมด เราหมดแล้วนะ
เราหมดแล้ว
คนที่มาเดี๋ยว
เราหมดแล้ว
เหนื่อยคืออาจจะดูแบบว่าสองชั่วโมงเองน้องในสองชั่วโมงเนี่ยบางทีแบบมันได้อะไรเยอะมากครับกับใช่คุณมาแต่ตัวคุณมาตัวกับอาจจะเอาติดเรื่องตรงถุงเท้า
อ่า
inner มานิดนึงก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็คือหมายความมีแค่ถุงเท้ามาก็ก็ได้เรามีให้อุปกรณ์มาทุกอย่าง
ครับ อืม
แล้วแวะมาลองดูอาจจะยังไม่มั่นใจเลยมามาเที่ยวมาชมก่อนมาพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับว่าเฮ้ย
อ่ะมาคุยกันก่อน
อ่าลองดูแนวโน้มก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ครับว่าว่าจะไปในในในรูปแบบไหน แต่ทุกคนนะมาปุ๊บเนี่ยเต็มหมด
ลองมาถึงนี่ได้แล้วอ่ะ
อ่าวันนี้ผมผมผม
เออมาถึงหน้างานแล้วไม่ค่อยรอด
ผม ผมป้ายยาผมป้ายยาเก่ง
<laughs>
ผมป้ายยาเก่งมาก
โอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับที่
ประมาณนี้
EEST NJT Racing Team ชิง
อ่า
International Mini Circuit ครับขอบคุณอาจารย์
ได้ครับ ครับผม
บอลมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ